ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาอยู่กันในช่องอาร์ตนิเคอินะครับคลิปนี้เป็นแนวทางฮานอย VIP ประจำวันที่ 18 นะครับ เมื่อวานเด่นยังมาอยู่นะครับแต่เจาะไม่เข้านะครับฮานอย VIP ส่วนตัวผมว่ามันยังเดินอยู่แต่ก็ยังเจาะไม่เข้าเมื่อวานนี้ และตอนนี้คงที่อยู่ 30 เลยแล้วมันชนกับ 30 วันนี้ผมพอดีอีก แต่ผมถามว่ามัน ก็บอกมันเดินยาวอะระวังหลุดนะครับระวังหลุดอันไหนที่เดินยาวๆต้องระวังหลุดนะครับ โอเคครับมาฟังการวางเลขกันนะครับฮานอย VIP ครับเล่นชักเริ่มพันและหิวข้าว <laughs> ฮานอย VIP นะครับออกผล 19:30 น.ครับถ้าไม่อยากพลาดที่ผมนะครับรบกวนกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับผม โอเคนะครับฮานอย VIP เด่น03ครับ ฝัน3ครับผม เจาะครับ 03 23 73 ชุด0ครับ 20 70แล้วก็90ครับผม ร้อยใส่0นะครับ ประมาณนี้ครับแล้วเรามาลุ้นกันเนาะตอน 1:30 น.ครับส่วนมากคนไม่ค่อยเล่นแล้วฮานอย VIP ดูแล้วคนเล่นน้อย <laughs> น้อยมาก ฮานอย VIP ลองพอๆกับลาวสตาร์เลยแต่ลาวสตาร์จะขี้เหร่เขา แต่ที่ขี้เหร่สุดนี่น่าจะเป็นหุ้นไทยคนดูน้อยคนดูหลักไม่ถึง300 400นาทีน้อยมากครับน้อยมากจริงผมก็ดูผมคิดตามยอดวิวคนดูนะครับอันไหนคือที่คนดูน้อยผมคิดว่าผมทำไม่คุ้มผมก็ไม่ทำนะครับเพราะว่าถ้ายังต่ำ500อัพขึ้นมายังก็โอเคนะครับแต่200 300นี่ทำแทบ ไม่น่าจะมีกำไรไม่น่าจะมีรายได้นะผมว่านะ อันไหนที่พอมีคนดูเยอะผมก็ทำนะครับต้องขออภัยนะครับสำหรับที่บางคลิปอย่างอินเดียอย่าง อียิปต์ผมต้องลงกรณีที่ไม่มีหุ้นหนึ่งยิงหุ้นอื่นครับผมถึงต้องลงครับ โอเคครับขอให้รวยฮานอย VIP ครับจากช่องอาร์ตนี่ครับขอให้รวยทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ